ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเสนอ สมเด็จบางขุนพรหม
มีแต่คนไปไผเขาใส่รถเก๋งอยู่
พิมพ์ใหญ่นะครับ เกตทะลุสุม
เอาแจ้งไหนก็ไปไผครับอันนี้เขาไถอยู่บ้านเมือง
เปิดราคานะครับตรงนี้เปิดราคาอยู่ที่สามหมื่นห้า ข้างหลังจะมีรอยตาปั๊มตายางนะครับ
ไถอยู่ตลอด
ยืนยันว่าแต่กูปี สองพันห้าร้อย อย่างแน่นอนครับจากวัดใหม่อมตรสหรือวัดบางขุนพรหม
ไถก่อน
นี่ครับคราบกู
เพราะว่าแล้วลองแต่ก็รู้
คราบกูนี่ล้างไม่ออกนะครับ ล้างไม่ออก สนใจก็ทักมาได้ครับโทรมาถามได้ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ ใต้คลิปนะครับ หรือว่าใครอยากจะมาดูเอง ก็มาดูได้ครับผมอยู่อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เนี่ยคาบกูครับ ฝังแน่นแล้วนะครับ
เป็นหมอง
พระ
อะไร
แข็งแกร่งนะครับกลายเป็นหินแล้ว
ต้นบักหมองนั่น
มาดูคราบแถวใช้
คือหมอง
คราบผมเก่า พระแท้หาไม่ยากนะครับ เปิดเช่าหาในราคาแบ่งปัน สามหมื่นห้า
ใจเขา
อยากเช่าบูชาขึ้นคอ เอาไว้ ให้ลูกให้หลานเก็บไว้เป็นมรดกได้ครับ
เขาอะไรอย่าง
สมเด็จบางขุนพรหมแท้ๆนี่ครับกุครับ ก็มาสอบถามได้ครับ จะมาดูเองก็มาดูได้ครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธาน สามหมื่นห้าพันบาท แข็งแกร่งกลายเป็นหินแล้วนะครับ พาดูเนื้อเลยครับ พระแท้ไม่ต้องกลัวครับ
เนี่ย แต่เราตากแดดแดดไปยางนะ
ดูด้านข้างนะครับ
หมอดูหมออะไร เอาเน่า
ข้างก็มีธรรมชาตินะครับพระเก่าร้อยกว่าปี <coughs> เกือบสองร้อยปี ต้องมีธรรมชาติความเก่ามีกายภาพมีการเปลี่ยนแปลง กลายเป็นหินครับ หินงอกหินย้อย ครับครับกูครับครับกูเงินล้าน ภาพนี้ล้างไม่ออกนะครับฝังแน่น
หวานบ่ แซ่บเลย
กินแล้ว
โอ้แต่บ่กินเลย
สนใจก็โทรมาถามได้ครับโทรมาถามได้สอบถามได้
อืม
สามหมื่นห้าราคาแบ่งปัน
หลายหลายบ่ได้เดี๋ยวยาก
สวยคลาสสิกครับ
เอาให้เห็ดของงามเดียวแซ่บเลย
ครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ
เออเอามาสี่หมื่น
สวยงามครับคลาสสิก ครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ